นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการออกสารนะคะอวยพรปีใหม่ ซึ่งถามว่าสารอวยพรปีใหม่ของนายกรัฐมนตรีนั้นประชาชนคนไทยได้มีการแชร์ออกไปเป็นไวรัลหรือไม่ไม่ประชาชนคนไทยรู้สึกว่า happy ดีดักไหมไม่ประชาชนคนไทยรู้สึกตื่นเต้นกับสารอวยพรปีใหม่ของนายกรัฐมนตรีไหมไม่เอาทำไมล่ะ วันแรก ที่พูด ออกสาธารณะอย่างไรวันนี้เศรษฐาทวีสินก็พูดออกสาธารณะแบบนั้น นั่นคือมึงจะพูดไปทำไมว่าเขาให้อวยพรปีใหม่นายกรัฐมนตรีต้องพูดอวยพรปีใหม่ประชาชนเขาไม่ได้ไปพูดเพื่อที่จะไปนั่งบูลลี่รัฐบาลเก่า เขาให้พูดถึงเรื่องใหม่ๆไปข้างหน้า รัฐบาลจะพัฒนาอะไรรัฐบาลจะไปอย่างไรรัฐบาลจะไปทางไหนรัฐบาลจะแจกดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อไหร่รัฐบาลจะไปอะไรยังไงเขาไม่ได้ให้มึงไปบูลลี่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ตอนหาเสียงมึงก็ไปบูลลี่รัฐบาลเก่าแล้วได้คะแนนมา ตอนแปดปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เศรษฐาทวีสินก็เล่น Twitter เล่น X เนี่ยเล่น X ตั้งแต่ก่อนเล่น Twitter ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยก่อนที่มันจะเปลี่ยนเจ้าของก่อนที่มันจะเจ๊งเนี่ยเศรษฐานี่ก็ทวิตอยู่นั่นแหละด่ารัฐบาลด่าลุงตู่ด่ารัฐบาลด่ารัฐบาลบูลลี่รัฐบาลมาแปดปี บูลลี่รัฐบาลมาแปดปีพอตัวเองมาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนหาเสียงก็บอกว่าประเทศเราเนี่ยล้าหลังมาแปดปีล้าหลังไปเก้าปีคำถามก็คือเศรษฐาทวีสินต้องอยู่บนข้อเท็จจริงไม่ใช่ไปอยู่บนข้อมูลลวงอารมณ์ตัวเองเราเนี่ยทำอะไรไม่สำเร็จเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเราแต่เราไม่สมควรในการที่จะไปบูลลี่คนอื่นว่าเขาทำอะไรเนี่ยสำเร็จแค่ไหนหรือไม่สำเร็จแค่ไหนคุณต้องดูด้วยการเป็นนายกรัฐมนตรีต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงการเป็นนายกรัฐมนตรีต้องดูบนพื้นฐานของความจริงถ้าเกิดเป็นนายกรัฐมนตรียังอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่หลอกลวงลวงอารมณ์ตัวเอง มันจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถในการที่จะพัฒนาความก้าวหน้าให้ประชาชนได้เรามาปกครองประชาชนทั้งชาติไม่ใช่ให้มาปกครองแค่อีพวกควายสองคอกเข้าใจยัง โอ้ยเมื่อไหร่จะรู้ตัวสักทีว่าเราเป็นนายกรัฐมนตรีคะท่าน รู้ตัวไหมว่าเราเป็นนายกรัฐมนตรีฮะ ล้าหลังมาแปดปีล้าหลังมาเก้าปี ข้อที่หนึ่งล้าหลังตรงไหน ฮะ อะไรคือล้าหลัง นายกรัฐมนตรีนี่มีสติบ้างไหมอะไรคือล้าหลังอ่ะทีนี้ อะไรคือล้าหลัง รัฐบาล ก่อนที่คุณจะมาเนี่ย คุณไม่ต้องไปนับแปดปีเก้าปี เอาแค่สี่ปีสุดท้ายก่อนที่คุณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ผลงานสามเดือนสุดท้ายของรัฐบาลชุดเก่าเทียบเท่ากับสามเดือนแรกของรัฐบาลคุณต่างกันลิบลับ หมายความว่ารัฐบาลเศรษฐาสามารถที่จะสร้างศักยภาพต่างกันลิบลับกับสามเดือนสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมไม่ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์สร้างศักยภาพให้กับประเทศ ต่างกันลิบลับกับสามเดือนแรกที่คุณมา คุณเศรษฐาคุณฟังนะ สามเดือนแรกที่คุณมาคุณใช้งบประมาณบินไปประเทศนั้นบินไปประเทศนี้ครั้งละห้าสิบล้านห้าสิบล้านห้าสิบล้านคุณบินไปกี่ครั้ง หมดเงินไปสองร้อยกว่าล้าน หมดเงินไปสองร้อยกว่าล้านได้แค่โชว์ถุงเท้าสีชมพูของคุณได้แค่โชว์ถุงน่องสีแดงของคุณ ได้นายกรัฐมนตรีโบโซมาคนหนึ่ง เป็นตัวตลกไปทั่วโลกคุณรู้รู้ตัวหรือเปล่า วันนี้ตลาดทุนหายไปตลาดหุ้นเจ๊งตลาดเงินกำลังจะมีปัญหาสามตลาดนี้คุณยังรักษาเอาไว้ไม่ได้ นอกนั้นยังไม่นับกรณีของการท่องเที่ยวที่คุณประกาศนโยบายฟรีวีซ่า ปรากฏว่าเป็นยังไงประเทศจีน แค่ประกาศไปนักท่องเที่ยวจีนที่จองไว้ แปดพัน เที่ยวยกเลิกทั้ง แปดพัน เที่ยวตอนนี้ทะลุไปหมื่นเที่ยวที่กำลังจะมาเที่ยวเมืองไทยยกเลิกหมด รัฐบาลคุณกำลังจะทัวร์ศูนย์เหรียญกลับคืนมาคุณรู้ตัวบ้างหรือเปล่า นอกจากนั้นยังมีอีกหลายเรื่องหลายรายการที่คุณไม่ประสบความสำเร็จ คุณไปจับมือกับใครคุณก็ได้แค่พูดคุณไปเอเปกคุณโรดโชว์อะไรคุณบอกว่าไปคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้คุยกับคนนี้สิ่งต่างๆที่คุณคุยวันนี้มีความคืบหน้าไหมคุณแถลงได้หรือเปล่า ปรากฏคุณเนี่ยไปบอกว่าเฮ้ยเราล้าหลังไปแปดปีล้าหลังไปเก้าปีได้ยังไงทั้งทั้งที่แปดปีเก้าปีโดยเฉพาะสี่ปีสุดท้ายเศรษฐกิจสามารถฝ่าวิกฤตจากโควิดและสามารถให้ส่งออกกลายเป็นขาหนึ่งและการส่งออกของประเทศไทยเป็นอันดับต้นของเอเชียและสามารถที่จะกลายเป็นหารายได้รองรับในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด สองถึงสาม ปีได้ทั้งทั้งที่การท่องเที่ยวเดี้ยง นี่คือศักยภาพประเทศไทยในรัฐบาลก่อนหน้านี้ อันที่สองกรณีคมนาคมและโลจิสติกส์ทั้งหมดคุณรู้ไหมศักยภาพในการรถไฟสร้างรถไฟเรือเมลิเกตำรวจการสร้างระบบรางการสร้างรถไฟฟ้าระบบนะคะ สามสี่ห้าเส้นแปดเส้นเก้าเส้นทั้งหมดเนี่ยสร้างล่วงหน้าไปแล้วสามสิบปีสิ่งที่ควรจะสร้างโดยใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ ปีสร้างเสร็จภายในแปดปีก่อนที่คุณจะมาคุณเอาหูเอาตาไปไหนไหน คุณเอาหูไปไว้ไหนคุณเอาตาไปไว้ไหนคุณเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมไม่อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงทำไมหูตาคุณถึงหูหนาตาเล่อขนาดนั้นล่ะทำไมอ่ะเราเป็นนายกรัฐมนตรีเราต้องพูดข้อเท็จจริงสิเราจะไปท่องแต่คำวาทกรรมเราจะไปข้างหน้าเนี่ยเราจะไปท่องวาทกรรมบอกว่า รัฐบาลที่ผ่านมาล้าหลังทำให้ประเทศล้าหลังคุณพูดแบบนี้มันผิดจากข้อเท็จจริง มันผิดจากข้อเท็จจริงคุณพูดแบบนั้นไม่ได้เพราะมันผิดจากข้อเท็จจริงมันไม่เป็นธรรมต่อพลเอกประยุทธ์ในเรื่องหนึ่งมันไม่เป็นธรรมต่อรัฐบาลชุดที่แล้วก็เรื่องหนึ่งมันไม่เป็นธรรมต่อคณะรัฐมนตรีที่ร่วมรัฐบาลกับคุณอยู่ในตอนนี้ซึ่งเคยอยู่ร่วมกับรัฐบาลชุดที่แล้วก็เรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจำไว้มันไม่เป็นธรรมกับประชาชนไม่ว่าประชาชนคนนั้นจะเป็นควายหรือเป็นวัว ไม่ว่าจะประชาชนคนนั้นหรือจะเป็นคนเข้าใจยังคุณจะเห็นประชาชนเป็นควายไม่ได้เพราะเขารู้กับหูกับตาตัวเองว่ารัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยสร้างศักยภาพอะไรให้กับประชาชนบ้างฝ่าวิกฤตอะไรมาบ้างร่วมชะตากรรมกับประชาชนมา เจ็ดแปด ปีอะไรบ้างขณะที่คุณเนี่ยมัวแต่เล่นทวิตเตอร์ ตลิดชึ่งตลิดชึ่งไปนู่นไปนี่ขายหมู่บ้านเอากำไรเอาโครงการไปกู้แบงก์กู้ธนาคารของรัฐด้วยไม่ใช่ธนาคารเอกชนด้วยนะที่คุณไปกู้ธนาคารรัฐ